สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆนะคะ วันนี้ช่องน้องชมพู่พาบ้านราคาถูก อี พี พิเศษที่ แปดสิบเก้า นะคะพี่ๆค่ะ วันนี้น้องก็ได้มีพระหลากหลายมาฝากพี่ๆกันเหมือนเดิมนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามาชมใหม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของน้องนะคะพี่ วันนี้น้องก็มีมาฝากหลายรายการเลยนะคะ ดูให้ชอบดูให้ชัดก่อนที่จะโทรมาปิดกับน้องนะคะ สำหรับช่องทางการติดต่ออยู่ด้านบนคลิปเหมือนเดิมเลยนะคะพี่ๆขาวันนี้จะมีเสียงรบกวนหน่อยนะคะ เพราะว่าวันนี้ฝนตกนะคะพี่ๆ ถ้าพี่ๆคนไหนฟังไม่ชัดนะคะ หรือว่าอย่างไงสามารถแอดไลน์มาหาน้องชมพู่ได้เลยนะคะ มาชมกันรายการที่หนึ่งนะคะพี่ๆค่ะรายการที่หนึ่งจะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะ แต่ละองค์แต่ละหมายเลขเนื้อแตกต่างกันนะคะ สามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมหรือว่าแอดไลน์มาโทรสอบถามน้องก็ได้นะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สองนะคะ องค์นี้ก็จะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะ องค์ละสองร้อยบาทหมดทุกองค์นะคะ พี่ๆค่ะเลือกรวมได้ทั้งถาดนะ รายการต่อไปรายการที่สามค่ะ องค์นี้ก็จะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะ ดูให้ชอบดูให้ชัดก่อนที่จะโทรมาปิดกับน้องนะคะ รายการต่อไปรายการที่สี่ค่ะ องค์นี้ก็จะเป็นสมเด็จวัดระฆังอีกหนึ่งองค์นะคะพี่ๆ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ห้านะคะ องค์นี้ก็จะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะ สามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ พี่ๆค่ะ เสียงฝนดังนิดนึงขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ รายการต่อไปรายการที่หกค่ะ องค์นี้ก็จะเป็นสมเด็จวัดระฆังอีกหนึ่งองค์นะคะ องค์ละสองร้อยบาทหมดทุกองค์เลยนะคะ พี่ๆสนใจโทรปิดได้เลยนะคะ โทรก่อนปิดก่อนนะคะ พี่ๆขาจะส่งพรุ่งนี้ทุกบ้านเลยนะ รายการต่อไปรายการที่เจ็ดค่ะ องค์นี้ก็จะเป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ บวกเพิ่ม หกสิบ บาทค่ะ พี่ๆท่านไหนสะดวกโอนน้องจะส่งของให้ฟรีนะคะ พี่ๆค่ะ รายการต่อไปรายการที่แปด องค์นี้ก็จะเป็นบางขุนพรหมนะคะ รายการต่อไปรายการที่เก้าก็จะเป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะคะ เนื้อเก่าๆสวยๆกันเลยนะคะพี่ๆขาอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์ได้เลยนะคะ เข้ามาสอบถามก่อนได้นะคะ ยังไม่เช่าไม่ซื้อไม่ว่านะคะพี่ รายการต่อไปรายการที่สิบนะคะ องค์นี้จะเป็น สมเด็จโตนะคะ พี่ๆคนไหนจำหมายเลขไม่ได้สามารถแคปรูปภาพส่งให้น้องได้ทางไลน์นะคะพี่ รายการต่อไปรายการที่สิบเอ็ดค่ะ องค์นี้จะเป็นหลวงพ่อกวยนะคะ รายการต่อไปรายการที่สิบสองค่ะ รายการสิบสองจะเป็น หลวงพ่อกวยอีกหนึ่งองค์นะคะ แต่ว่าคนละรุ่นกันนะคะ คนละแบบกันนะคะ รายการต่อไปรายการที่สิบสามค่ะ รายการสิบสามจะเป็นหลวงพ่อกั่นนะคะ รายการต่อไปรายการที่สิบสี่นะคะ เป็นพระอาจารย์มั่นนะคะ รายการต่อไปรายการที่สิบห้านะคะ องค์นี้จะเป็นหลวงพ่อเกษมนะคะ รายการต่อไปรายการที่สิบหกค่ะ องค์นี้จะเป็นพระอาจารย์ฟั่นอาจารโลนะคะ สองร้อยบาทเลือกรวมได้ทั้งถาดนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มหกสิบบาทค่ะ พี่ๆท่านไหนสะดวกโอนน้องจะส่งของให้ฟรีนะคะ รายการต่อไปนะคะ พี่ๆเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ รายการสิบเจ็ดจะเป็นหลวงพ่อจาดนะคะ พี่กล้องอาจจะสะท้อนแสงนิดนึงนะคะ สามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ นี่นะคะ รายการต่อไปรายการที่สิบแปดค่ะ องค์นี้จะเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยนะคะ รายการต่อไปรายการสิบเก้านะคะ องค์นี้จะเป็นหลวงพ่อผางนะคะ กรอบสะท้อนแสงนะคะพี่ๆขา รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบนะคะ องค์นี้จะเป็นหลวงพ่อกวยนะคะ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดจะเป็นปากน้ำนะคะ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสองนะคะ องค์นี้จะเป็นเหรียญรอห้านะคะ ถ้าชอบสามารถโทรปิดมาได้เลยนะคะ พี่ๆขาช่องทางการติดต่ออยู่ด้านบนคลิปนะคะ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสามจะเป็นหลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะ องค์นี้อยู่รายการที่ยี่สิบสามนะคะพี่ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ จะเป็นเหรียญรอเก้านะคะ เหรียญเช้าเขานะคะพี่ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบห้าเป็นหลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้านะคะ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบหกเป็นหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะคะ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ องค์นี้เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามาชมใหม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนกดแล้วก็ขอขอบคุณมากๆนะคะพี่ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดเป็นท่ากระดานนะคะ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ เป็นกิ่งหลวงปู่รวยนะคะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่สามสิบนะคะ พี่องค์นี้จะเป็นพระร่วงรางปืนนะคะ กรอบค่อนข้างเก่านะคะ ค่อนข้างเก่าและมัวนะคะ พี่ๆ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์สอบถามน้องได้นะคะ พี่ๆขา ด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะคะ สองร้อยบาทเท่านั้นนะคะ พี่ๆ รายการต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดค่ะ องค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่สามสิบสองจะเป็นเหรียญชาวเขาอีกหนึ่งเหรียญนะคะแต่ว่าคนละเนื้อนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่สามสิบสามจะเป็นหลวง หลวงพ่อหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ รายการต่อไปรายการที่สามสิบสี่องค์นี้จะเป็นหลวงหลวงพ่อพรหมนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่สามสิบห้าเป็นหลวงปู่สุขนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่สามสิบหกองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะ รายการต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดจะเป็นจิตรลดานะคะพี่ รายการต่อไปค่ะรายการที่สามสิบแปดจะเป็นกิ่งหลวงปู่ดูนะคะ รายการต่อไปรายการที่สามสิบเก้านะคะจะเป็นอาแปะลงสีนะคะ รายการต่อไปรายการที่สี่สิบนะคะเป็นหลวงพ่อโสธรนะคะเป็นกิ่งหลวงพ่อโสธรนะคะ รายการต่อไปรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะองค์นี้จะเป็น ขุนแผนบ้านกลางนะคะ รายการต่อไปรายการที่สี่สิบสองนะคะองค์นี้จะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะเป็นมีดปากกานะคะ สามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ๆขาเล่มนี้ห้าร้อยบาทนะคะ นี่นะคะ รายการต่อไปค่ะรายการสี่สิบสามก็จะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมอีกหนึ่งเล่มนะคะ เล่มละห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่สามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ ก็หมดแล้วนะคะพี่ๆค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนยังฟังไม่ชัดนะคะสามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะสนใจโทรปิดโทรมาตามช่องทางการติดต่อที่อยู่ด้านบนคลิปได้นะคะสำหรับ อี พี นี้น้องก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณมากค่ะ